สวัสดีครับ ใครที่เข้ามารับชมนะครับ ผมก็ได้เข้าไปดู สถิติการรับชมนะครับ มันก็จะมีประมาณ 80% นะครับที่ เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ มือว่างๆนะครับ ก็ออกไปกดติดตามให้ผมสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยเข้ามารับชมคลิปผมต่อนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาว Roblox ทุกท่าน วันนี้ก็อยู่ใน เกมที่มีชื่อว่า Giant-Simulator นะครับ ก็เป็นแนว Simulator อีกแล้วเนาะ ก็เกมนี้นะครับผม จะพูดยังไงดี ก็เป็นแนวนะครับ AFK นะครับ เราต้องทำการตีนะครับ เพื่อที่จะได้เลเวลขึ้นมานะครับ XP นะครับ ในส่วนของ mechanic การเล่นนะ ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ก็คือ การฟันนะครับ หรือกดคลิกนั่นเอง กดคลิกไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้ XP นะครับ ในการที่จะเพิ่มเลเวลนะครับผม ทีแรกนะครับ มันไม่ได้มาแบบนี้หรอก แต่มันจะมาตัวแห้งๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะ rebirth ให้ดูนะครับ ว่าตัวแห้งๆที่ผมหมายถึงมันหมายถึงว่าอะไรนะครับ ก็ มาตอนแรกนะครับ มันก็จะเป็นตัวแห้งๆนะครับ มีดาบกากๆนะครับ มาให้อันนึงเนาะ เดี๋ยวผมจะ rebirth ให้ดูเลยละกัน จะได้รู้เนาะ rebirth นะครับ ก็เป็นรูปเจ้านาฬิกาทรายนะครับ ตรงนี้นะครับ กด rebirth ไปก็จะได้แต้มนะครับ เอามา up skill นะครับผม ในส่วนของหน้านี้นะครับ กด rebirth ไปนะครับ ก็ได้แต้มมานะครับ กด up skill นะครับ มันก็จะอัพให้นะครับ ทุกช่องนะครับ เมื่อเรากด up skill นะครับ มันก็จะ ทำให้เรานะครับได้ EXP เพิ่มขึ้นเยอะขึ้นนะครับ speed นะครับ วิ่งเร็วขึ้นนะ แล้วก็มีอัตรา critical นะครับ และก็ได้เงินเพิ่มนะครับ และตรงนี้นะครับจะทำให้เราถืออาวุธได้ 2 ชิ้นนะครับผม โอเค นี่ครับก็จะเป็นตัวกากๆแบบนี้เนาะที่ผมพูดถึงครับ จากนั้นนะครับ เราก็ฟันฟันนะครับผม แล้วก็เก็บตรงนี้ก็ได้นะครับ เก็บในส่วนของ เจ้าไอเทมนะครับ กิจกรรมนะฮาโลวีนนะครับ มันก็จะเพิ่มเงินแล้วก็เลเวลให้เราด้วยนะครับ เรากดฟันฟันไปแล้วก็วิ่งเก็บนะครับ รอบๆ หรือว่าข้างนอกก็ได้ แต่ว่าถ้าข้างนอกนะครับ จะโดนคิวเอานะครับ เพราะว่าคนโหดนี่ เขา ฟันฟันคลิกคลิก auto ของเขาอยู่แล้วนะครับ เขาวิ่งผ่านมาเราตายนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการรับ quest นะครับ นี่รับ quest ผมนะครับต้องไปหาไข่ทองคำนะครับ quest เขาบอกมาอย่างนี้เนาะ ไข่ทองคำนะครับ มันจะ อยู่ในเมืองนี้ ผมเห็นฟองหนึ่งมั้งผมไม่แน่ใจ แล้วก็ข้างนอกนะครับ ก็จะมีเหมือนกัน ผม ขอหาเจ้าไข่ทองคำก่อนมันจะหน้าตาเป็นรูปไข่แหละ หาไม่ยากหรอกครับเพราะว่าเวลาเราไปสัมผัสมันมันจะบอกว่ามันเป็น item ของ quest นะครับ ผมว่ามันไม่น่าจะมีในหมู่บ้านนะ ไม่น่าจะมีใน safe zone ผมต้องออกไปข้างนอกนะครับเพื่อค้นหามัน เวลาเราออกด้านนอกนะครับเราก็จะตัวใหญ่ขึ้นนะครับตามเลเวลของเรานะครับยิ่งเลเวลเยอะนะครับตัวของเราก็ยิ่งใหญ่เนาะอ๋อโอเค ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับตอนนี้ผมอยู่ในหอพักนะครับผม อาจจะพูดเสียงดังไม่ได้แล้วก็จะมีเสียงพัดลมเข้ามาแทรกนะครับเพราะว่าในหอพักนะครับมันก็ น่าจะร้อนแหละแต่ผมก็เปิดไว้นี่ครับนี่เป็นไข่นะครับอีเวนต์นะครับที่เป็น quest ไม่ใช่อีเวนต์เป็น quest ของเรานะครับกดปุ๊บนี่เราก็จะได้นะครับผม อันนี้ก็ที่เด้งมาตรงนี้ก็คือมันจะเป็นแข่งกันนะครับ ไปต่อสู้กันนะครับ แล้วก็จะได้เงินนะครับแต่มันไม่คุ้มหรอกมันได้แค่300นะครับที่1ซึ่งผมแนะนำว่า เก็บพวกนี้ดีกว่าเก็บเจ้าพวกฟักทองดีกว่า pumpkin โอเค พอเราทำ quest เสร็จแล้วนะครับเราก็มากดคุยครับกับเจ้าของ quest เราก็จะได้ตังค์นะครับตามที่เห็นเลย โอเค วิธีต่อไปนะครับวิธีการเล่นต่อไปนะ เมื่อเรามีตังค์ถึงแสนนะครับผมพูดถึงการ rebirth ที่ผมทำให้ดูต้นคลิปก่อน rebirth นะครับต้องเลเวล100นะครับถึงจะ rebirth ได้โอเคผมพูดต่อ พอมีตังค์ถึงแสนนะครับผมแนะนำให้กดซื้อนะครับเจ้าตัว ก่อนนะครับ skin ตัวก่อน ซึ่ง ก็ตามที่อันนี้นะครับตามที่ขึ้นเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ 1% ก็โหดแล้วครับมันเป็นสีส้มเลยค่าสีส้ม มาที่ตรงนี้นะครับกดรูปกระเป๋าเนาะ มาที่ skin ครับแล้วเราก็กดตรงนี้แต่ว่าเลเวลเห็นไหมสังเกตไหมเลเวลมันเป็นเลเวล50นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมต้องฟาร์มก่อนนะครับ ก็สุ่ม skin ตรงนี้มันก็ประหยัดเงินนะครับสำหรับ สายฟรีเนาะคนเริ่มเล่นใหม่มันก็จะ เล่นง่ายนะครับได้ skin เร็วนะครับ ถ้าคนโหดๆมันก็ ต้องเก็บตังค์เยอะพอสมควรนะครับสำหรับเกมนี้เราก็กดใส่นะครับ นี่เราก็จะกลาย เป็นตัวที่เราใส่ skin ไว้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับวิธีการหาตังค์นะครับหาตังค์ก็มี2แบบครับ ก็เก็บนะครับผมได้3แบบดิ เก็บตรงนี้นะครับเก็บในส่วนของ item ของกิจกรรมนะครับ วิธีหาตังค์นะครับมาที่ประตูตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางนะ ตรงกลางนะครับ แล้วเราก็มาไล่ฟันเจ้ากอบบินนะครับ ที่อยู่ตรงโลกนี้นะครับ พอผมโดนแย่งนะ ยิ่งเรา rebirth เยอะเท่าไหร่ เรายิ่งได้ตังค์เยอะนะ ผมลืมบอกไป โอ้ ผมโดนแย่งจัดเลย นี่ อะไรเนี่ย นี่ครับ เราก็จะได้ตังค์แล้วก็ได้ pumpkin มาด้วยเนาะ มันก็ได้ไม่เยอะนะครับ แต่มันก็ถือว่าได้แหละ ต่อไปนะครับ โลกของ pumpkin นะครับ โลกของกิจกรรมนะครับ แล้วก็มายืน AFK ตรงนี้ นี่วิธีที่ 3 ที่ผมบอกนะ มันจะได้ตังค์อ่ะ คือมา AFK ในตรงนี้มันก็จะตังค์เด้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็วิธีที่จะเก็บ pumpkin นะครับ มี 2 วิธีก็คือเก็บในส่วนที่มัน drop ตามถนนตรงนี้ แล้วก็ประตูนะครับ ไป trick or treat กับเขานะครับ ก็เปิดประตูนะครับ เหมือนกับเขานะ่ะ เห็นไหม เขาก็เปิดประตูไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ pumpkin นะครับผม นี่ เปิดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ pumpkin นะครับผมของกิจกรรมนะครับ pumpkin นะครับ เอาไปทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บถึง 6,000 ก่อนแล้วกัน แป๊บนึงนะ อีกนิดเดียวเอง เพราะว่าเจ้าตัวกิจกรรมนะครับ ตู้สุ่มนะครับ สุ่มมาในส่วนเครื่องประดับนะครับ ใช้ 2,000 เนาะ แล้วก็ของสัตว์เลี้ยงก็ใช้ 2,000 เหมือนกันนะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงเราสามารถ craft เพิ่มระดับได้ และก็เครื่องประดับก็ craft เพิ่มระดับได้นะครับ เป็นการ evo นะครับผม โอเค หมดตรงนี้แหละ ผมก็อาจจะพูดรวนๆไม่เข้าใจบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็รีบทำคลิปนะครับ รีบทำคลิป แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นบอสนะครับ แล้วก็บอสตัวนี้มันจะอยู่ใน quest ด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับ บอสนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เราก็เข้ามาในถ้ำนะครับผม ในถ้ำเดินมาเรื่อยๆครับ เลี้ยวขวา บอสนะครับ ก็จะตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ แต่เราตีมันเบานะครับผม แต่ใช้เวลาตีพอสมควรนะครับ ตีบอสแล้วได้อะไรนะครับผม เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูใหม่ ตีบอสแล้วจะได้ drop นะครับผม drop พวก skin หรือว่าอาวุธนะครับผม ตามเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้นี้เลย โอเคครับ ผมออกไปด้านนอกนะครับ มันไม่มี teleport นะ เพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้เราเดินเอาอย่างเดียวนะครับ ออกมาด้านนอกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ประตูสุดท้ายนะครับ ประตูสุดท้ายนะครับ เป็นเมือง โอ้โห ใหญ่มากเลย เป็น map ไม่ใช่เมืองเลย มาตรงนี้ครับ หน้าศาลา มาอยู่ในวงนี้มันก็จะเพิ่มเจ้าหัวใจนะครับที่ใช้ up skill นะครับ พอขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ตรงนี้แหละที่ เทพเจ้านะครับผมของแท้เลย ตรงนี้คือทำ quest แล้วมันก็จะได้นะ ทำ quest เยอะๆแล้วมันก็จะได้เจ้า เหรียญที่ใช้ซื้อนะครับ หรือว่าซื้อนะครับเก็บตังค์ Robux ใช้ซื้อเลย แล้วก็ตรงข้ามด้านนู้นก็จะใช้เงินซื้อนะครับ โอเคแป๊บนึงนะ ขอวิ่งก่อน อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับผม เพราะว่า ก็มีคนนะครับอาศัยอยู่ข้างห้องนะครับ เยอะมากมายเลย ในส่วนของตรงนี้ก็จะใช้เงินครับ เยอะค่อนข้างเยอะมากนะครับผม มากๆเลยแหละ โอเคครับ ก็ต้องเป็นคนที่ rebirth เยอะนะ ถึงจะแบบว่าได้เงินฟาร์มเงินแบบ เรื่อยๆ ไอ้วิธีที่3ที่ผมบอกก็คืออยู่เฉยๆแล้วตังค์มันจะเด้งอ่ะ อันนี้ผมขอแก้แล้วกันนะครับ มันอาจจะไม่ถูกต้องเนาะ อยู่เฉยๆมันจะตังค์เด้งนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นบอสนะครับ อีกตัวหนึ่งมันไม่ทำ damage กับเรานะ เราไล่ฟันเท้ามันเลย แต่ว่าบอสตัวเนี้ยมันก็อยู่ใน quest เหมือนกัน มันก็อยู่ใน quest เหมือนกันนะครับ มันจะชื่อบอสอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อน ใครที่หาไม่เจอมันก็อยู่ตรงนี้นะ มันอยู่ในโลกนี้นะครับสำหรับใครที่เป็น ชอบทำ quest นะครับ โอเค ผมว่ามันหมดเท่านี้แหละ นะครับ mechanic มันไม่มีอะไรยากนะครับ เวลา AFK แนะนำนะครับ AFK เนาะสำหรับใครที่ต้องการ AFK เงินนะ ถ้าไม่มีใครมาวิ่งป่วนฟาร์มเงินจริงๆนะ AFK ผมแนะนำ จุดตรงนี้ นะครับ ยืนอยู่ตรงนี้ ตรงที่มันมีก้อนหินตรงเนี้ย มายืนนะครับ แล้วก็ฟัน ฟันเรื่อยๆ ตรงเนี้ยจะเป็นจุดเหมาะมาก เพราะว่าเจ้ากอบบินเนี่ยไม่ใช่กอบบิน มันเรียกว่าตัวอะไรวะ ผมเรียกว่ากอบบินละกัน แต่มันไม่ใช่กอบบินอะไอตัวเนี้ย มันจะเดินมานะครับ แล้วก็ออกมามุมๆหน่อย ตรงเนี้ย มันก็จะฟันโดนนะครับ หรือว่าจะยืนตรงนี้ก็ได้ ยืนตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่ามุมนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าอยู่บริเวณนี้ครับ อยู่บริเวณที่ผมวิ่งรอบเนี่ย อยู่ในบริเวณนี้นะครับ จะเป็นจุดฟาร์มเงินที่ ดีนะครับ โอเค ผมขอซูมกลับเข้ามาก่อนนิดนึง ในส่วนของฟาร์มกิจกรรมนะครับ ก็ง่ายๆ เพราะว่ามันมีตรงนี้ครับ ถ้าเราอยู่ในวงนี้แล้วเรา ยืนไปสักพักมันจะเด้งเจ้ากิจกรรมนะครับ pumpkin ขึ้นมานะครับ ให้เรา ตามที่ rebirth นะ ยิ่ง rebirth เยอะก็ยิ่งได้เยอะนะครับ แล้วเราก็ให้ AFK มัน แอป AFK เรากดฟันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครเน็ตไม่หลุดก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ก็ฟันอย่างเงี้ยจนเช้าจนท่านผู้ชมพอใจเลยแหละครับ ก็สำหรับเกม Giant-Simulator นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอขอบคุณมากครับ